ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับเป้ babyposiepae นะคะ วันนี้เนี่ยเป้จะมารีวิวน้อง Meilinda Eye Shadow Stick ตัวใหม่ที่เขาเพิ่งออกมาใหม่ล่าสุดไม่กี่วันนี้เอง ใหม่ล่าสุดว่ะ ใหม่ล่าสุดไม่กี่วันนี้เองนะคะ ซึ่งนี่จ้าอยู่ในมือของเป้แล้วนะคะ ครบทั้งหมดเลยนะ 10 สี ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเขาจะมีชื่อนะคะ ชื่อ Pop Eye Stick ซึ่งนางเนี่ยจะมีแบบ matte ก็คือชื่อเต็มเนี่ย Meilinda Matte Pop Eye Stick และมีแบบ glitter นะคะ แบบแท่งนี้นี่เองก็คือ Meilinda Glitter Pop Eye Stick นะคะ ซึ่งนี่ตั้งแต่ packaging แล้วน่ารักมาก คือแบบน่ารักจริงๆ กล่องมีความแบบ minimal ombre มีความ Korea มีความแบบแพง อย่างตัวกล่อง matte เนี่ยก็คือ matte ทั้งกล่องเลย แต่มีความไล่สีนะคะ ให้เห็นถึงเนื้อผลิตภัณฑ์ข้างในด้วยว่าสีจะออกมาในโทนไหนนะ ซึ่งเป้ลองเทียบดูแล้วว่าเฮ้ยสีก็มีความใกล้เคียงกันมากเลย ก็เป็นอะไรที่ช่วยให้เราตัดสินใจซื้อได้ว่าเฮ้ยเราชอบน้ำตาลโทนประมาณนี้นะคะ ก็กล่องก็จะประมาณนี้และตรงนี้นะ ในรุ่น matte เนี่ยก็จะมีตรงเนี้ยที่เป็นแบบ matte นะคะ ก็คือไม่มีอะไรเลย แต่ในรุ่น glitter ตรงนี้จะมีความโฮโลแกรมแล้วหนึ่งแล้วก็ตรงนี้จ้ะตรงกลางโฮโลแกรมอีกหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกล่องมีความลงทุนในการสร้างมาก และเบอร์สีของเขานะคะนี่ ก็จะอยู่ตั้งแต่ข้างบนนะคะ สามารถสังเกตได้อย่างสีนี้นะคะ 02 Glowing Apricot กับสี 04 Cinnamon Toast นะคะ มาดูที่ตัวแท่งกันเลยดีกว่านะคะ นี่ทั้งแบบ matte แล้วก็แบบ glitter นะคะ ถ้าตัวแท่งแบบ matte เนี่ยนางก็จะมีเป็นสีความ matte ทั้งแท่งและตัวอักษรนะคะ สามารถแยกได้ตรงนี้นะ นี่จะบอกว่าเฮ้ยเขาทำสีแบบละมุนตุ้นมากคุมโทนสวยมากๆเลยนะคะ และเบอร์เนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้ทุกคนสกรีนติดเอาไว้เลยนะคะ อันนี้สี 01 Creamy Caramel สวยมากทั้งตัวแท่งเลยนะ แล้วก็มาดูตัวแท่งของตัว glitter กันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีพื้นๆเหมือนกันเลยเหมือนแท่งนี้เลย แต่ตัวอักษรนะคะจะมีความโฮโลแกรมตั้งแต่ Meilinda ตรงนี้แล้ว แล้วก็นี่นะคะ Glitter Pop Eye Stick เนาะซึ่งสีเนี่ยนี่เขาก็จะ สกรีนไว้ตรงนี้เหมือนกันก็คือตรงนี้เลยนะ เป็นชื่อสีของเขา ซึ่งเป้ก็รู้สึกว่าเฮ้ย packaging ที่มีการลงทุนสกรีนอะไรแบบนี้นะคะ ขอให้รู้ไว้เลยว่าไม่ถูกใครที่อยู่ในวงการ cosmetic นะคะ การสกรีนเข้าไปใน packaging อ่ะเป็นอะไรที่แพงนะทำให้ packaging มีราคาแพง แต่ถามว่าตัวพลาสติกตรงนี้นะคะ เพื่อนๆอาจจะเห็นว่าเฮ้ยใสๆแล้วมันเป็นพลาสติกแบบถือแล้วดูแพงไหมพี่เป้อะก็ดูแล้วกันถือแล้วก็ดูแพงแต่ว่าจะบอกว่ามันขึ้นอยู่กับสีด้วยนะอย่างบางสีอย่างเงี้ยอย่างบางสีอย่างเงี้ยที่แบบว่ามันจะเป็นสีแบบนี้นะคะ มันจะดูออกเลยว่าเป็นแบบเฮ้ยพลาสติกแบบคล้ายของเล่นหรือเปล่าอะสีนางก็จะแบบ มีความถือแล้วอะดูเด็กๆอยู่ไม่ได้ดูแบบผู้ใหญ่เหมือนนี่นะคะไม่ได้ดูผู้ใหญ่คุมโทนเหมือนสีฝั่งนี้ก็แล้วแต่แบบคนชอบเนาะแต่จริงๆแล้วก็คือไม่มีใครที่จะถือขึ้นมาถ่ายรูปถ้าไม่ได้ทำรีวิวหรือว่าแบบถ้าใช้จริงก็ไม่มีใครถือขึ้นมาถ่ายรูปอะไรขนาดนี้หรอกเพราะฉะนั้นนะคะ packaging เนี่ยให้คะแนนเกือบเต็มแล้วกันตรงที่แบบเฮ้ยดูดีนะแล้วก็สกรีนเยอะแต่สีบางสีอะเราไม่ต้องทำแบบว่าตรงกับสี Eye shadow ข้างในก็ได้นะคะเพราะมันดูแอบเด็กนิดนึงสำหรับเป้เนาะความคิดเห็นส่วนตัวเดี๋ยวดราม่ากันอีกนะคะนี่แค่ packaging เจมจนแล้วมาเปิดเข้ามาข้างในนะคะป้าตัวแท่งนะคะก็จะมีความแบบเรียวถนัดมือในการใช้ไม่เล็กเกินไปนะทุกคนเป็นขนาดที่พอดิบพอดีเลยในการที่เราแบบเราจะแต่งหน้าอะไรแบบนี้นะคะซึ่งเป็นขนาดที่เฮ้ยเลิศเขาจะหมุนตอนแรกอะเป้นึกว่าให้หมุนตรงนี้รู้ป่ะแต่ที่จริงคือหมุนตรงนี้เขาหลอกเราอีกทีนึงค่ะก็คือหมุนตรงนี้แล้วก็แท่งเนี่ยมีความยาวมากยาวขนาดไหนก็คือยาวขนาดนี้เลยใหญ่มากนะเว้ยคือแบบใช้ได้นานมากๆนะแต่ด้วยความที่อะเนื้อผลิตภัณฑ์ขอพูดถึงเลยแล้วกันนะคะมีความนิ่มเมื่อวานเปิดขึ้นมาฉันกรี๊ดไปดอกหนึ่งแล้วก็คือเปิดปุ๊บนะเปิดฝาอะนึกสภาพเปิดฝาแล้วทำตกเลยมันก็มีสีหนึ่งนะคะที่มันหักแบบหักหลุดฟุบออกมาเลยอะที่พื้นนอนกองที่พื้นแต่ฉันก็ประกอบกลับเข้าไปจนได้นะคะก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย ห้ามทำตกนะคะสำหรับรุ่นนี้เพราะว่าเนื้อผลิตภัณฑ์นางนิ่มพูดถึง packaging กันไปแล้วนะคะก็คือถ้าใครจะใช้ไม่ได้หมุนที่ตูดนะคะให้หมุนที่หัวต่อมาก็ขอรีวิวเลยละกันนะคะเพราะว่าเป้ไปลองใช้มาแล้วก็อยากจะสรุปคุณสมบัติให้เพื่อนๆฟังก่อนเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาใครอยากดูสวอชนะคะจะเป็นช่วงที่ต่อจากนี้เนาะอันนี้นะคะเป็นตาที่เป้ได้ทาจริงๆนะคะของวันนี้เพื่อทดสอบเรื่องความติดทนกันน้ำกันเหงื่อที่เขาเคลมเอาไว้ว่ารุ่นนี้เป็น eye shadow stick ที่กันน้ำกันเหงื่อหนักมากเป้ก็ลองดูเพราะว่าเป้เป็นคนตามันนะคะวันนี้ทาหน้าด้วย cushion จะเห็นว่าหน้าเป้มันมากๆนะเป้ไม่ได้ลงเนื้อแป้งอะไรทับเลยและเป้ก็ทา eye shadow stick ตัวนี้นะคะทับไปเลยทุกคนซึ่งอันนี้คือท้ายวันแล้วเป้แต่งหน้าตั้งแต่ตอนตี 5ก็คืออันนี้ ทุกคนอันนี้ก็คือเป้ทาตาตั้งแต่ตอนประมาณตี 5นะคะแล้วก็ไปทำงานมาทั้งวันแล้วซึ่งจะบอกเลยว่าเฮ้ยคนตามันอะเอาเรื่องอยู่นะดูดิมันติดแบบไม่ได้มีคราบไม่ได้ทำให้เป็นคราบเลยนะคะ Meilinda Eye Shadow Stick อันนี้ติดดีมากคือแบบทายังไงก็อยู่อย่างนั้นเลยอะเฮ้ยกันน้ำกันเหงื่อดีเวอร์ชุดตะกี้ก็คือชุดพยาบาลนะคะคือเป้ไปทำงานมาแล้วอันนี้ก็คือตอนเย็นแค่มากรีดตาเพิ่มเท่านั้นเองพอรู้สึกว่าลุคมันไม่ finish เลยเวลาเราแบบมาใส่ชุดอื่นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยติดกรีดตาเข้าไปเพิ่มนะไม่ได้มีอะไรที่แบบผิดแผกแปลกไปเลย มันทนมากทุกคนคือแบบทั้ง face shield แบบโหอะไรแบบวันนี้ทั้งเหงื่อทั้งอะไรอะคือแบบปาดไปอะมันไม่หลุดอะทุกคนดูดิแต่ว่ามันก็จะถามว่าไม่หลุดแล้วมันติดแน่นขนาดนั้นไหมเนื้อสัมผัสเป็นยังไงจะบอกว่าแอบเหนียวเหนียวนิดนึงแต่มันไม่ได้เหนียวแบบหนักตานะเว้ยคือแบบมันหนึบหนึบว่าแบบเฮ้ยตรงเนี้ยมันมีแบบ eye shadow stick มันมี eye shadow cream อยู่อะซึ่งแบบเป็นอะไรที่ดีมากติดทนมากรุ่นนี้ confirm ทนมากๆใครตามันนะคะ ไปซื้อแล้วก็มาพูดถึงเนื้อเขาเลยละกันนะคะเดี๋ยวไปจะ swatch ให้ดูเนาะแล้วก็มาดูเนื้อเขากัน ตอนนี้นะคะไป swatch มาเรียบร้อยแล้วนะทุกคนจะบอกว่าสี matte เนื้อดีแบบดีไม่ไหวคือมันเนียนมากแล้วมันมีความนุ่มมากๆเลยคือแบบทาลงไปอ่ะมันเนียนแบบเนียนสวยทุกสีสี matte ชอบมากๆแต่สำหรับเนื้อ glitter นะทุกคนก็คือเนื้อนิ่มเหมือนกันนิ่มมากๆคือรุ่นนี้ทั้งเนื้อ matte เนื้อ glitter เนี่ยเนื้อเหมือนกันเลยนะคะคือนิ่มแต่ด้วยความที่สี matte เนี่ยมี pigment ที่แน่นเวอร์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 เลยนะมันก็เลยจะทำให้แบบอ่ะดูเนียนกว่าแต่ในสี glitter เนี่ยอย่างสีนี้นะคะเป้พยายามทำให้มันเนียนแล้วมันก็จะไม่ได้เนียนขนาดนั้นนะแต่ถามว่าเวลาเราทาที่ตาเนี่ยเราจะมาทาเป็นวงกลมอย่างนี้ไหมทุกคนก็ไม่นะคะเวลาเราทาก็คือทาไปแล้วก็แบบอาจจะเกลี่ยๆให้มันเนียนเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่มีปัญหาเลยและดูความเล่นเงาเล่นแสงนะคะเนื้อ matte ก็คือ matte จริงๆ matte ด้านสุดๆไปเลยซึ่ง I love นะคะเฮ้ย love มากจริงๆแล้วสีคือสีเกาหลีมากๆเป็นสีน้ำตาลทั้งหมดคือสีน้ำตาลที่คุมโทนสุดๆไปเลยไม่ว่าคนสีผิวไหนก็ใช้ได้แต่ส่วนเนื้อ glitter นะทุกคนเขามีความทำเป็นแบบว่า glitter เม็ดเล็กนะคะอันนี้ไม่ใช่ Eye shadow ที่เป็น glitter เม็ดใหญ่เป็นแบบเม็ดเล็กซึ่งจะบอกว่าเวลาทาไปบนตาแล้วเนี่ยเนื้อ matte ไม่ต้องสืบคือมันสวยโป๊ะอยู่แล้วแต่ glitter เนี่ยคือเป้อยากได้ glitter ที่เม็ดใหญ่กว่านี้ว่างั้นเถอะถ้าสมมุติเราจะไปในทางเกาอ่ะเราต้อง glit ให้สุดแต่ถ้าอันเนี้ยเหมือนเขาแบบสร้างมากลางๆให้คนที่แบบว่าอะแต่งสายฝอแต่งสายอะไรก็ใช้ได้ก็เลยสร้างมาเป็น glitter เม็ดเล็กอย่างนี้นะคะความเงาเนี่ยมันก็จะแบบว่าเงาประมาณนี้แต่พอทาตาจริงๆอ่ะอย่าลืมว่าเราต้องเกลี่ยมันจะไม่ได้เงามากดูที่ตาเป้นะทุกคนตอนนี้ก็คือเนี่ย มันจะไม่ได้เงามาก จริงๆมันจะเงาพอประมาณคืออยากให้แบบ เงากว่านี้อีกเพราะไม่งั้นเนี่ยถ้ามองไกลๆเนี่ยบางทีมันอาจจะดูคล้าย matte ก็ได้ด้วยความที่เงาไม่สุดอะไรไม่สุดเนาะและก็เรามาวิเคราะห์เรื่องสีกันสี matte ก็อย่างว่านะคะรุ่นนี้เขาทำมาทั้งหมด4สีก็เป็นสีที่เฮ้ยมันใช้ได้หลายส่วนมากจริงๆไม่จำเป็นต้องเอามาทาที่ตาเท่านั้นนะคะแต่ว่าเช้านี้เป้ก็เอาเนี่ยสี2นะเอามา light ดั้งด้วยซึ่งเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยเนียนมากและถ้าใครผิวขาวมากๆเลยอยากได้แบบ shading ที่โคตรเนียนอะก็คือสีเบอร์1ได้นะคะเป็นสีที่หาซื้อยากแต่จะบอกว่าถ้าเขาทำมาเนี่ย Meilinda เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องความถูกและดีขนาดนี้นะคะอยากให้ซื้อเอาไว้สี1สี2สี3สี4เนี่ยเป็นรู้สึกว่าแบรนด์ไหนก็มีแต่1 2 3เป็นสีกันตายที่ปกติเนี่ยเป้จะชอบใช้มากแล้วมาใช้ได้หลายส่วนไม่ว่าจะเป็น light อย่างที่ว่าไปก็คือไม่ใช่ light ว่ะ shading อะ shading จมูก1 shading เบ้าตา1 shading ข้างแก้มได้หมดเลยทุกคนมันเลิศมากอะอวย matte เวอร์มากแต่พอพูดถึงสี glitter นะคะสีที่เดาได้เลยว่า3สีนี้นะสี1 2 4เนี่ยเป็นสีที่เขาน่าจะคิดมาให้เราเอาไปใช้ร่วมกับสีอื่นเพื่อสร้างมิติให้ดวงตานะแต่สี3 5 6อ่ะรู้สึกว่าเขาน่าจะตั้งใจเอามาทำให้แบบเราทาเดี่ยวเอยอะไรเอยแต่วันนี้เป้อะทาสี3เดี่ยวก็คือสีนี้ซึ่งมีความแบบส้มเข้มนะทุกคนมันก็ยังออกมาแบบอ่อนนิดนึงแต่ถ้าสีนี้เนี่ยไม่รู้ว่าจะแบบอ่อนไปเลยไหมเดี๋ยวเป้จะทาให้ดูท้ายคลิปนะใครที่รอสวอตแล้วกันแต่สี6อ่ะน่าจะสวย ไปแล้วเราไปดูสวอตกันเลยไหมล่ะ ทุกคน อันนี้เป้ใช้โทนเนอร์เช็ด ไม่ออกเฮ้ย มันเกินไปมากนะ เห็นไหมคือแบบอ๋อสี matte เนี่ยจะออกหน่อยแต่ต้องถูขนาดนี้ตาก็พังแล้วค่ะแต่สี glitter ทำไมมันไม่ออกอ่ะ แต่ปกติอะโดยปกติเอาจริงๆนะ glitter จะเป็นสีที่ติดแน่นกว่า matte อยู่แล้วอ๋อโอเคโอเคในที่สุดก็ออกนะทุกคนแต่ต้องใช้เวลานานมากก็คืออันนี้เป้ใช้โทนเนอร์นะของนีเวียนะคะปกติเนี่ยล้างหลายอย่างออกแต่ว่าเฮ้ยอันนี้คือแบบมันติดทนมากจริงๆอะเซอร์ไพรส์จริงๆนะต้องใช้เป็น eye remover เฉพาะล้างแล้วกันเนาะจะได้ไม่ต้องถูเยอะนะคะนี่ก็ถูจนมือแดงเลยอะ สุดยอดถามว่าแนะนำไหมสำหรับในการซื้อ Eye shadow stick รุ่นใหม่ของ Meilinda รุ่นนี้แนะนำเป็นอย่างยิ่งสำหรับนะ คนที่ตามันและไม่มีงบนะคะไม่มีงบที่จะไปซื้อแบรนด์แพงๆที่แบบติดโคตรดีจะบอกว่า Meilinda รุ่นนี้ทำดีจริงๆนางติดทนจริงๆนะคะแต่สำหรับเรื่องสีนะคะอยากให้ทุกคนดูสวอชท้ายคลิปของเป้นะคะแสงตอนนี้อาจจะไม่ค่อยดีนิดนึงเพราะว่างงมาก
คือทำคลิป Meilinda ทีไรแดดหมดทุกทีต้องพึ่งน้อง ring light ตัวนี้นะคะว่านางจะให้แสงได้ขนาดไหนเนาะแต่ขอย้ำเลยว่าเป้ไม่ได้ปรับแสงนะทุกคนในคลิปวิดีโอที่รีวิวเครื่องสำอางของเป้อยากให้ดูกันคนละ365รอบไปเลยนะคะแล้วตัดสินใจซื้อ
เข้าใจเลยว่าคนตามันอะหา Eye shadow ยากแล้วหา eye shadow stick ที่ pigmented เข้มเจ้มจนขนาดนี้แล้วติดตาเราตั้งแต่ตี 5ยันตอนนี้ก็คือตอนเย็นย่ำค่ำพระอาทิตย์จะตกอยู่แล้วมันหายากรู้เปล่าและทาระหว่างวันมันไม่เป็นก้อนดูสิเนี่ย มันไม่เป็นก้อนแต่งง่ายด้วยสำหรับมือใหม่นะคะแค่ปาด จบอันนี้ขนาดเขาไม่ได้จ้างอันเนี้ยก็คืออวยมากแต่ว่าอะไรที่ทำดีอ่ะเราก็สนับสนุนนะอยากให้หลายๆแบรนด์อ่ะทำแบบนี้ออกมาอีกเพราะเป้ก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้มีตังค์ซื้อเครื่องสำอาง counter brand ทีแบบ20แท่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่อันเนี้ยก็คือแบบเฮ้ยสบายใจแล้วคุณภาพดีด้วยสำหรับตอนนี้นะคะทุกคนไปดูสวอตเป้ให้ถึง365รอบแล้วตัดสินใจว่าจะเอาสีอะไรเมนมาบอกด้วยนะสีนี้กับสีนี้ของจริงเนี่ยมันต่างกันยังไงอะถามได้นะทุกคนไปดูจ้า อย่าลืม subscribe กันนะ